สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีไปยังผู้ปกครองนะครับ ที่ดูแลติดตามบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันกับครูอภิชาติอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาดนตรีนะครับ Music Classroom ของเรานั่นเองนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านคลองบัว เอี่ยมแสงโรจน์นะครับ สำหรับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเนื้อหาของนะครับอะไรเราจะได้เรียนอะไร เราเตรียมตัวแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเด็กๆวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องของนะครับ เพลงนะครับ เพลงชื่อว่าเพลงกล่อมเด็กนั่นเองนะครับ เรามาดูความหมายของเพลงกล่อมเด็กกันเลยนะครับ ว่าจะมีเนื้อหาและก็มีลักษณะอย่างไรนะครับ นี่นะครับดูเลยนะครับ เพลงกล่อมเด็กนะครับ เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น นะครับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อนะครับ ค่านิยมต่างๆในท้องถิ่นนะครับ เมื่อฟังแล้วจะเกิดความเพลิดเพลินนะครับ หลับง่ายและเกิดความอุ่นใจแน่นอนนะครับ เพลงกล่อมเด็กก็ต้อง ใช้สำหรับการนอนนะครับกล่อมให้เด็กนอนด้วยนะครับ โอเคนะครับเมื่อฟังแล้วเราก็จะอุ่นใจมีความรู้สึกอุ่นใจนะครับ ความรู้สึกอุ่นใจแล้วก็ จะได้หลับสบายนั่นเองนะครับ หลับสบายนั่นเองโอเคนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ เข้าใจแล้วครูก็จะได้ไปสไลด์ถัดไปเลยนะครับ มาดูสไลด์ถัดไปนะครับ ลักษณะของเพลงกล่อมเด็กมันเป็นยังไงหนูตั้งใจฟังให้ดีนะลูก นะครับ ลักษณะเพลงกล่อมเด็กก็คือหนึ่งเลย มีจังหวะนะครับทำนองที่เรียบง่ายนะครับ จดจำง่ายและก็สนุกสนาน อย่างที่สองใช้คำเข้าใจง่ายๆนะครับ ใช้คำที่เข้าใจง่าย อย่างที่สามนะครับ เป็นบทร้อยกองสั้นๆนะครับ มีคำคล้องจองต่อเนื่องกันไป และอย่างสุดท้ายอย่างที่4ครับ อย่างที่4มีรูปแบบสัมผัสคำที่ไม่แน่นอนนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะของเพลงกล่อมเด็กนะครับ เดี๋ยวครูไปสไลด์ถัดไปเลย สำหรับสไลด์ถัดไปครูก็ได้หยิบยกตัวอย่างนะครับ หยิบยกตัวอย่าง ของเพลงกล่อมเด็กนี่แหละนะครับ มาเปิดให้พวกเราฟังนะครับเดี๋ยวเราตั้งใจฟังนะครับ ตัวอย่างเพลงกล่อมเด็กนี้ก็เป็นเพลง ในภาษาอีสานนะครับ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ ของไทยเราเดี๋ยวเราลองฟังดูสัก 3 ถึง 4 นาทีแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเพลงกล่อมเด็กของอีสานนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
บ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วยหาสอนปลาซิว เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ด ไปใส่เบ็ดเอาปลาค่อใหญ่ อย่าฮ้องไห้ แมวโพงสิจกตา เจ้านอนซา แมวโพงจกหำ เจ้านอนค่ำ แมวโพงจกก้น
นะครับ เนี่ย ฟังอีกสักนิดนึงก็ได้
ลูกแก้วนอนนาน้ำโพ ติงลูกแก้วกินแล้วจังนอน ติงลิงติงลิงติงลิงติง
นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ สำหรับเพลงกล่อมเด็กนะครับ ของภาคอีสานของเราเองนะครับ ของประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ สังเกตว่าเพลงเนี่ยจะมีใช้คำพื้นบ้านนะครับ ใช้คำพื้นบ้านแล้วก็ใช้คำง่ายๆนะครับ ที่มีที่สัมผัสกันนั่นเองนะครับ เมื่อได้ฟังตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวครูจะไปสไลด์ถัดไปเลยนะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ ไปทบทวนนะครับ ดูคลิปนะครับของครูให้เพิ่มเติมนะครับ ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปหาฟังนะครับ ไปหาฟังเพลงกล่อมเด็กใน YouTube นะครับ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้สัปดาห์นี้นะครับ ก็ครูก็ทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ